นี่เรามาถึงร้านช่างเจแล้วครับ ช่างเจจะถอยเองบ่ ถอยวะ
พังหลังคาหมดทำไง
นี่ก็อยู่กับเจ๊จ๋าคนสวย
เออ นี่ทรงมินเด้อ
ทำอะไรอยู่
เราจะเถิบมานี่หน่อย เดี๋ยวไปลงน้ำ
เชื่อมกระบะอีกแล้ว
バックします。ご注意ください。バックします。ご注意ください。
โอ้ ร้านช่างเป็นขี้โคลนหมดแล้ว
ก่อนเลย
หลังคาเด้อ
ได้อยู่ เปิดฝาบนเอา เปิดฝาบน เปิดใจเลยนะ ไม่ใช่เปิดอันนี้บ่ เปิดตัวบนน่ะ ถอยหลังไปไกลๆ ลงไกลๆ ตรงเลยตรง เลยเลย
อยู่ไหมน่ะ นี่
เออ
ไอ้คือนั่น
ตรงเลย
อันนี้ไม่ต้องเอาลงก็ได้
อันนี้ไม่ต้องลงบ่ งานช่างรอบมาแล้วครับ
เอาละครับเดี๋ยวก่อนนะครับแป้นครับดูแป้นอยู่ไหนครับ
แป้นนะครับ บัดเป็นสุดครับ
แป้น
เก้นน่ะ
เมื่อกี้ที่เราเรียนเราอ่ะ
ว่าคืออะไรมาแล้ว
เอ้า
ข้าวกำลังทำให้
นะครับ
เดี๋ยวเราก็ จะมาเชื่อมพี่รงก็เอานู่นเหล็กนั่นก็ได้ ตัวลูก ตัวแม่ก็ ปะผุเยอะครับ นี่เลย เออ อย่างนั้นก็อยู่แล้ว นี่ ล็อกตรงนี้นะ นี่เนี่ยนะ ขอบเนี้ย เนี่ย ขอบเนี้ย เออ ดันมีอีกว่ะ พี่ก็เอามาใส่ตรงกลางมา เนี่ย ตรงกลางนี่นะ ตรงกลางนี่นะ เออ
พอ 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 พอ
อยู่แล้ว ก็
แล้วให้อยู่รอจนเสร็จเลยเหรอ
เดี๋ยวเผื่อได้ไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น
ขาดไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เข้าบ้าน
นิ้วนี่เลย
ทำไมต้อง
ฮะ ไอ้นี่จะใส่กั้นนี้ เนี่ย เอาประกบแล้วก็เชื่อมตะเข็บยาวไปเลย เออ เพราะว่าพี่ใส่ผ้ายางไปปุ๊บ เนี่ย มันไม่เสมอ เห็นไหม พอมันไม่เสมอ น้ำมันก็รั่วได้ ทะลุหลายที่อยู่ข้างใน แล้วก็อันนี้จะเอาไปปะข้างหน้า อะเลิง เอ็งกินข้าวยัง
ยังครับ
แล้วทำไมไม่กินอ่ะ
ยังไม่หิว
นี่ ดูลูกพี่ใหญ่ครับ เป็นไร เกย์อะไร ฮะ เกย์อะไร
เกย์ เกย์
อ๋อ เกย์ ทำไมช่างเป็นเกย์แล้วนี่
เป็นเกย์แล้วครับ
โอ้
เล็กพื้น
ใช่
วงทุกทัดช่วงนาคละ
วงไว้อยู่ เดี๋ยวจะขึ้นไปบอก เดี๋ยวไปช่วยทำอยู่ เดี๋ยวเอาลูกหมูขึ้นไปด้วย เอาไปเจียด้วย เอาไปดี เดี๋ยวกินข้าวก่อน
ข้าวก่อน ลูกพี่กินข้าวก่อน
ก็ผมไม่ได้ว่าอะไร ลูกพี่ไม่ได้มา โอ้ ลูกผมไม่ได้มา เย้ สนอมนะ เปิดบานความนะ
เนี่ยมันชอบไอ้เรียกรัง เรียกรังเราจะ
เอาเก่งกลาง เก่งกลาง แล้วทำไมไม่เอาขาหนุนน่ะ
มันเวียนหัวเดี๋ยวเวลาเจาะไป
เนี่ย เอาขาหนุน เอาขาหนูไหม เอาขาหนูไหม อะไรนะ ภาคเหนือ พี่ลงเขาว่าอะไรนะ เอาหีหนูไหม โอ้ ทีมงานสายแข็งครับ สายแข็ง นี่ช่างเจก็ทำรถไถ ช่างเจนี่ทำหอนเหรอ
ใส่ปลาย ใส่ปลาย
ใส่ปลาย
ปลายแหวกแนวกับเขาเลย
ทำปลายให้ด้วย เอาแบบนี้นะ
เออ ตั้งก่อน
นี่เราไปตั้ง
สองอันเลย
หน้าบ้านครับ เดี๋ยวมอไซค์มาเก็บเอา เตรียมไปเมืองเลยครับ อู้ บังฝุ่น งอมาหน้าพอดีเลย ตกหลุม อย่ามาชนนะ เนี่ย ถ้าไม่เห็นก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว พี่รง ทำไอ้นั้นเหมือนไอ้กุ้งไหม ไอ้ตัวข้างหน้าทำเหมือนไอ้กุ้งไหม วงเลยวง พื้นนั้นก็สองแผ่นเลยก็ได้ เดี๋ยวไอ้ที่เหลือก็ค่อยปัดใส่เอา ขีดเลยตรงไหนไอ้นี่ไม่มันรั่ว จะได้เอาลูกหมูไปขึ้นไปเจียก่อน ไปเอาขนมจีนมาไปหิวข้าว ไปที่รักคนสวยกีกี้นะจ๊ะคนสวย โควิดเป็นเหตุสังเกตได้
เออ เออ โควิด
โควิดเป็นเหตุไหนนี่จับนกดูหน่อยดิ นกนก
นกน้อย
ไหนนกน้อย
มาทำแค่นี้ต้องทำไมต้องให้มาเฝ้าด้วยอ่ะ
คิดถึงเนาะเอ้ยจุบมือหน่อย
เดี๋ยว
อืมโอ้ยไปแล้ว คลิปนี้ก็ วันนี้เราพา
อ่า
น้องพารวย พี่พารวยมาทำเช็คระบบนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไปจังหวัดเลยกันต่อเจ๊จ๋าก็
ไปเลย
ไปเลยไปไปยาวไป สวัสดีครับ ไปแล้วสวัสดีครับ